สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำการต่อสายใช้งานสวิตช์สามทางที่ผู้ผลิตระบุขั้ว L แอล หนึ่ง และ แอล สอง ให้กับเพื่อนๆครับ และต้องขอขอบคุณบริษัท โปรเวิร์ค รีเทล จำกัด ผู้สนับสนุนที่มองเห็นถึงอุดมการณ์และความตั้งใจของช่องเรา ที่ต้องการเพิ่มความรู้และยกระดับมาตรฐานด้านไฟฟ้าให้กับช่างไฟไทยครับ สวิตช์บันไดหรือสวิตช์สองทางหรือสวิตช์สามทางความหมายก็คือการใช้สวิตช์สองตัวในการสั่งเปิดและปิดหลอดไฟครับ หากเพื่อนๆใช้งานสวิตช์สามทางนะครับที่ผู้ผลิตระบุขั้ว L แอล หนึ่ง และ แอล สอง หลักการต่อสายใช้งานนะครับก็จะเหมือนกับสวิตช์สามทางในรุ่นที่ผู้ผลิตระบุขั้วหมายเลขศูนย์หมายเลขหนึ่งและหมายเลขสามครับ ที่ด้านหลังของสวิตช์สามทางนะครับผู้ผลิตก็จะระบุสัญลักษณ์ทางไฟฟ้าให้ครับ โดยจะมีขั้ว L นะครับสำหรับสายลายทางด้านไฟเข้าหรือสำหรับสายลายทางด้านไฟออกครับ และมีขั้ว แอล หนึ่ง นะครับกับขั้ว แอล สอง ที่ใช้ในการลิงก์สายลายระหว่างสวิตช์สามทางทั้งสองตัวครับ วงจรสวิตช์บันไดนะครับเราจะใช้งานสวิตช์สามทางจำนวนสองตัวครับ โดยเราจะเดินสายลายนะครับจากเบรกเกอร์หรือจุดต่อสายลายมายังขั้ว L ของสวิตช์สามทางตัวแรกครับ ต่อไปนะครับเราก็จะเดินสายลายจำนวนสองเส้นจากสวิตช์สามทางตัวแรกมายังสวิตช์สามทางตัวที่สองครับ โดยเดินสายลายนะครับจากขั้ว แอล หนึ่ง จากสวิตช์ตัวแรกมายังขั้ว แอล หนึ่ง สวิตช์ตัวที่สองครับ และเดินสายลายนะครับจากขั้ว แอล สอง ของสวิตช์ตัวแรกมายังขั้ว แอล สอง ของสวิตช์ตัวที่สองครับ ซึ่งสายลายทั้งสองเส้นนี้นะครับเพื่อนๆสามารถสลับขั้วสายได้ครับ ต่อไปนะครับเราก็จะเดินสายลายออกจากขั้ว L ของสวิตช์สามทางตัวที่สองไปยังขั้ว L ของโคมไฟครับและเดินสาย neutral นะครับออกจากขั้ว N ของโคมไฟไปยังจุดต่อสาย neutral ของวงจรครับ และเมื่อทำการจ่ายไฟเข้ามาในวงจรนะครับเพื่อนๆก็สามารถใช้งานสวิตช์สามทางได้ครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ และต้องขอขอบคุณบริษัท โปรเวิร์ค รีเทล จำกัด ที่ร่วมสนับสนุนคลิปนี้ครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจสินค้าของทาง โปรเวิร์ค นะครับ เช่นตู้ Consumer Unit ตู้ Load Center สายไฟฟ้า ท่อร้อยสาย สวิตช์ ปลั๊ก โคมไฟตกแต่ง และอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆอีกมากมาย เพื่อนๆก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้จากรายละเอียดที่ผมวางไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับ โปรเวิร์ค รู้จริงเรื่องไฟฟ้า หวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบขอให้กดไลค์ ถ้าใช่ขอให้กดแชร์ และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกับสาระดีๆได้ใหม่กับช่อง THE KOP Engineer สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
We are all supporters, and we come from Liverpool. Ale, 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 ale.